นะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ครูเขียนเบื้องต้นนะครับเนี่ยตัวอย่างที่ครูเขียนเบื้องต้นไว้ให้เรานะครับ ฝั่ง ด้านนี้นะครับ ฝั่งด้านนี้ เห็นป่ะไหมลูกฝั่งด้านนี้นะครับ นี่ฝั่งด้านนี้ นะก็คือตัวต้นแบบนะครับ ก็คือตัวต้นแบบเป็นแบบที่ใช้ในการ วาดนะครับ โดยฝั่งแล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับ ฝั่งด้านนี้ก็คือเป็นภาพฉายนะครับ เป็นภาพฉายที่ เกิดขึ้นมาวันนี้ output ที่ครูจะทำให้ดูนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก่อนไปดูนะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับ อันนี้ ด้านบนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็น front นะ เป็น front view นะครับ เป็น front view front view นะครับ ก็คือมองจาก นะ ก็คือเป็นการมองจาก ทางด้านขวามือนะครับ เป็นการมองจากทางด้านขวามือเข้าไปอย่างนี้นะครับ เป็นการมองจากทางด้านขวามือเข้าไป สิ่งที่เราพบนะครับ ก็คือ ส่วนนี้ ถูกไหม ส่วนนี้นะครับ กับ ส่วนนี้เราจะเอาส่วนนี้ไปเขียนนะ เอาส่วนนี้ไปเขียนก็คือนี่นะก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ กับตรงนี้นะครับ อันนี้คือเป็น front view นะครับ ทีนี้รูปด้านล่างนะครับ รูปด้านล่าง รูปนี้เป็น ตัวนี้เป็น top view นะครับ เป็น top view ก็คือเป็นภาพฉายด้านบน ก็คือมองมาจาก ด้านบนนะครับ มองมาจากด้านบน ก็จะเห็น ส่วนนี้ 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 นะครับ ก็จะได้เป็นภาพฉายด้านบนนะ ก็จะได้เป็นภาพฉายด้านบนนะครับ เสร็จแล้ว ก็จะเหลืออีกอันนึงก็คือภาพฉาย ด้าน ข้างก็คือตรงนี้มาเป็นไซส์นะครับ สิ่งที่เห็นก็คือชุดนี้ ชุดนี้ ชุดนี้ และชุดนี้ นะครับนี่ ก็จะได้เป็น ภาพฉายเสร็จเรียบร้อยเราก็เอามาเขียนเป็น เขียนเส้นบอกขนาด ตอนนี้อันนี้ครูไม่ได้เขียนสัญลักษณ์ให้นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลย ขั้นต้นนะครับ ครูก็เขียน เส้น ล่างขึ้นมาหนึ่งเส้นแบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นตัวบอกว่าเฮ้ยเราจะตั้งภาพ ครูจะตั้งภาพฉายด้าน ข้าง เอ้ย ด้านหน้าไว้ตรงนี้นะครับ ด้านหน้าไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้วันนี้นะครับ ขนาด เห็นขนาดเนาะ20 7ตรงนี้เลข7นะครับตรงนี้เลข7ตรงนี้เลข7นะครับ ตรงนี้เลข5ตรงนี้เลข7ตรงนี้เลข8ตรงนี้20นะครับ ขนาดตรงนี้มันเล็กนะครับขนาดตรงนี้มันเล็กครูลองเขียนที่แรกแล้วขนาดมันเล็กครูก็เลยจะเอาเขียนภาพฉายโดยการใช้มาตราส่วน2 ต่อ 1นะครับเพื่อให้รูปมันดูใหญ่นิดนึงนะครับ เรามองนะครับเรามอง front view นะครับเรามองจาก front view เนาะเรามองจาก front view ก็คือ มองจากด้านนี้เข้าไปนะครับมองจากด้านนี้เข้าไปเนาะ เราก็จะใช้เส้นนี้นะครับใช้เส้นนี้เป็นเส้นฐานเนาะเราก็มาดูว่าเส้นนี้ขนาดเท่าไหร่ครูจะเริ่มต้นโดยตรงนี้นะครับแบบนี้ นะเริ่มต้นแบบนี้ เห็นสีออกสีที่ครูระบายเนาะครูเริ่มต้นเส้นนี้เส้นสีชมพูนี้เรามีแล้วเส้นนี้เรามีแล้ว เรามาสร้างเส้นนี้กันนะครับเส้นนี้ทำมุม ครูก็สร้างนะครับเส้นตั้งฉากขึ้นไปเป็นเส้นล่างบางๆนะครับ เส้นนี้บอกว่ายาว20ในแบบ20ขยายก็ต้องเป็น40นะครับ40นะครับก็คือได้ครูวัดจากตรงนี้เนาะมันก็จะได้ตรงนี้ออกมา40นะครับก็เขียน เส้นตั้งฉากขึ้นไปก่อน เขียนเส้นตั้งฉากบางๆขึ้นไปก่อนนะครับ เพ่งนิดนึงเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยเราก็มาดูตรงนี้ดูตรงนี้ก่อนก็ได้ตรงนี้สูงเท่าไหร่ นะครับตรงนี้ สูงเท่าไหร่เขาบอกว่าสูง10นะครับขยายก็เป็น20เขียนไป20ตรงนี้นะครับ20อยู่ตรงนี้ นะครับ ก็ตีเส้นไว้ นะตีเส้นไว้นะครับ ตรงนี้นะครับเส้นนี้เราหาขนาดได้จากตรงไหน นะครับเรามองไปทางด้านซ้ายมือมองไปมองไปก็เจอขนาดอยู่นี่นะครับ5นะครับ5คูณ2ก็ได้10เนาะ5คูณ2ก็ได้10นะครับ ก็เขียนไป10แล้วก็ตีเส้นเอาไว้นะครับ ตีเส้นเอาไว้ เส้นนี้ล่ะสูงเท่าไหร่ เส้นนี้สูงเท่าไหร่ เส้นนี้เนี่ยเส้นนี้นะครับ เส้นนี้สูงเท่าไหร่นะครับเส้นนี้ก็คือ เรารู้ฝั่งนี้10เรารู้ฝั่งนี้5เนาะตรงนี้ก็เหลือ5นะครับมันก็จะได้อยู่แล้วเนาะเส้นนี้ล่ะยาวเท่าไหร่เส้นนี้ยาวเท่าไหร่นะครับ ก็มองไปปึ๊บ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 ไปอยู่ตรงนี้ ก็คือ5ก็คือ ได้เป็น10เนาะได้เป็น10นะครับ เราก็วัด10เข้าไป10เข้าไป นะครับเป็นเส้นตั้งฉากขึ้นไปนะครับเป็นเส้นตั้งฉากขึ้นไป นะครับ นี่ แล้วครูขออนุญาตตีเส้นเต็มหนาเลยนะครับครูขออนุญาตตีเส้นเต็มหนาให้เราเห็นเลยนะครับว่า พื้นที่เส้นที่เราใช้อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ตีเส้นเต็มหนาให้ดูเลย ตีเส้นเต็มหนานะครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้นะครับนั่นหมายความว่าตอนนี้ เราก็ได้ ส่วนที่เป็น ตรงนี้แล้วถูกไหมส่วนที่เป็นตรงนี้แล้ว นะครับส่วนที่เป็นตรงที่ครูแรงเงาสีชมพูเรียบร้อยออกสีชมพูไหม ก็จะเหลือตรงนี้นะครับก็จะเหลือตรงนี้นี่ตรงที่ครูแรงเงาตรงนี้นะครับเหลือตรงนี้ นะ ตรงนี้เราก็มาดูนะครับมันต่อจากเส้นนี้เนาะมันต่อจากเส้นนี้นะครับสูงขึ้นไปอีก เท่านี้5นะครับหนูอาจจะมองไม่เห็นนะครับครูบอกให้5คูณ2ก็ได้เป็น10นะครับเราก็วัดขึ้นไปอีก10ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตีต่อขึ้นไป ตีต่อขึ้นไปนะครับ ตีต่อขึ้นไปเราก็จะได้ภาพฉายที่เป็นภาพฉายด้าน หน้านะครับเป็นภาพฉายที่เป็นภาพฉายด้านหน้าครบยัง พวกเราว่าครบหรือยังครับ เนี่ยจะได้เป็นภาพฉายด้านหน้านะครับ ได้ครบเรียบร้อยนะครับเป็นภาพฉายด้านหน้าครบเรียบร้อยเขาบอกว่าอันนี้คือ step ที่1นะครับอันนี้คือ step ที่1เป็นภาพฉายด้านหน้าก็คือเป็น front เป็น front view นะครับเป็น front view ภาพฉายด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยให้เราทำการ ถ่ายขนาดทางด้านแนวนอนและถ่ายขนาดทางด้านแนวตั้ง แนวนอนตรงไหนของ รูปด้านหน้าที่เป็นเส้นแนวนอนเราตีออกมาให้หมดเลยนะครับตีออกมาให้หมดเลยอย่างนี้ตอนนี้มีเส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4ตีออกมาให้หมดเลย นะครับ ใช้เครื่องมือนะครับ
ตียาวเท่าไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ตียาวไปก่อน เรา เพราะตียาวออกมานิดนึงเพราะเดี๋ยวเราจะเอารูปด้านข้างมาวางตรงนี้ นะตียาวมาก่อนเพราะเรายังไม่รู้หรอกว่ามันจะห่างมากห่างน้อยขึ้นอยู่กับการเขียน top view ตรงนี้ ถ้าเราเว้น top view ตรงนี้เว้นห่างออกมาเยอะตรงนี้มันก็เว้นห่างออกมาเยอะ ถ้าเราเว้นตรงนี้ไว้แคบไอ้ตรงนี้มันก็แคบด้วย มันขึ้นอยู่กับการดีไซน์ ก็ตีไป
ครูค่ะแล้วก็ตรงไอ้เส้นตรงๆอ่ะที่เราตีออกมาเราต้องเว้นมานิดนึงใช่ไหมแต่
ไม่
ไม่ต้องตีติดเส้น
เอาเนี่ยตรงนี้เหรอ ตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ต้องเว้นนิดนึงใช่ไหมคะ
เว้นก็ได้ไม่เว้นก็ได้อันนี้ไม่มีข้อกำหนดครับ แต่ต้องเป็นเส้นเต็มบางเส้นล่างเส้นนี้ต้องเป็นเส้นล่างบางๆแทบจะมองไม่เห็นนะ จะเว้นก็ได้ไม่เว้นก็ได้ไม่เหมือนกับเส้นกำหนดขนาดซึ่งจะต้องเว้นแกปนิดนึง เนาะ เป็นคำถามที่ดีครับพอเราได้ แนวนอนเรียบร้อยเราก็ตีแนวตั้งลงมาเหมือนกันนะครับตีแนวตั้งลงมานะครับตีแนวตั้งลงมาแนวตั้งจากภาพฉายด้านข้างไอ้ด้านบนไอ้ด้านหน้าโทษทีครับด้านหน้ามีเส้นแนวตั้งกี่เส้น ตีมาให้หมดอย่างนี้ เนี่ยอันนี้ในรูปนี้มีเส้นแนวตั้งอยู่แค่3เส้นเราก็ตีลงมา3เส้นสังเกต ความเข้ม ของเส้นรูปกับความเส้นของความเข้มของเส้น ฉายเนี่ยสังเกตมันจะไม่เท่ากันนะเส้นฉายมันจะบางหน่อยนะยิ่งดูในโทรศัพท์ของโทรศัพท์หรือดูในคอมพิวเตอร์หรือดูใน iPad ของพวกเรา ก็จะบางลงไปอีกนะครับ เสร็จเรียบร้อยยังเหลืออีก1เส้นก็คือเส้น 45 องศานะครับจะต้องตีจากมุมล่างขวามือของ ภาพฉายด้านหน้านะครับตี 45 องศาลงมานะครับตี 45 องศานั่นหมายความว่าเราต้องใช้เซต 45 องศา นี่คือ step ที่2นะครับ step ที่2เนี่ย step ที่2พอจาก step ที่2เรียบร้อย step ที่3เราจะมาดูภาพฉายด้านบน เราจะมาดูภาพฉายด้านบนกันนะครับ นะภาพฉายด้านบนนะครับก็จะเกิดจากพื้นที่ที่1ตรงนี้นะครับ กับพื้นที่ที่2ตรงนี้กับพื้นที่ที่3ตรงนี้ถูกต้องไหมเกิดจาก3พื้นที่นี้นะครับโดยที่เราต้องมายืนดูที่ front view ว่าเงาเนี่ยเรามองเข้าไปด้านนี้เงาที่เห็นเป็นอะไรนะครับก็คือครูก็มองว่าเห็นเป็นเส้นเห็นเส้นทางด้านแนวนี้เราจะดูเส้นแนวด้านแนวนี้ก่อนนะครับ เขียนได้2สไตล์ก็คือเริ่มจากข้างบนนะครับเริ่มจากข้างบนตรงนี้ก่อนก็ได้มันก็จะอยู่ใกล้กับ ตัวฟอนต์หรือเขียนข้างล่างก็คือเอามาเขียนข้างล่างนะครับ แต่ทางที่ปลอดภัยให้เริ่มจากข้างบนตรงนี้ นะนี่แสดงว่าเกิดเส้นนี้1เส้นเกิดเส้นนี้1เส้น ถามว่าต้องวัดขนาดไหมต้องอ่านขนาดไหมเส้นนี้นะครับเส้นนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเส้นนี้ที่เราจะไปตีเป็น top view ตรงเป็น top view ตรงนี้นะครับเนี่ยเส้นครูตีเนี่ยนะครับจริงๆเราไม่ต้องอ่านขนาดเลยเพราะว่า เราวัดขนาดตรงนี้ของ front view ไว้เรียบร้อยแล้วถูกไหม นะครับก็คือจากเส้นนี้ถึงเส้นนี้เนี่ยเส้นนี้เราวัดไว้เรียบร้อยแล้ว เราไม่จำเป็นที่จะต้องถ่ายเราก็เว้น กะให้สวยงามว่าเอ้ยรูปเส้นนี้ให้ห่างจาก front view เท่าไหร่ให้เอาให้พอสวยงามนะครับ เนี่ยครูก็ เราก็ตีให้พอดีสมมติอย่างนี้นะครับ มันก็จะได้เส้นนี้เกิดขึ้นมาเส้นนี้1เส้นเส้นนี้1เส้นที่รวมกันนะครับที่เป็นเงาแล้วเราก็จะดูว่าจากเส้นนี้ถึงเส้นนี้ห่างกันเท่าไหร่นะก็คือระยะจากเส้นนี้ถึงเส้นนี้นะครับก็คือระยะเส้นนี้เนี่ยเส้นนี้ ห่างกันเท่าไหร่ นะครูก็ไปดูอ๋อนี่10ก็คือเส้นนี้อันนี้อีก10ก็คือเส้นนี้เป็น20นั่นแสดงว่าห่าง20เขียนเป็นอัตราส่วนขยาย2ต่อ1ก็คือเป็น40นะครับมันก็จะได้เส้นนี้ออกมาเส้นนี้กับเส้นนี้ออกมาด้วย ก็จะเหลือเส้นนี้เส้นนี้ห่างจากข้างบนขึ้นมาห่างข้างบนลงมา10เนาะ ก็คือเป็น20แล้วก็วัดลงมาเป็น20เส้นนี้ตีไปถึงไหนนะครับเส้นนี้ มันก็คือแนวนี้เนาะแนวนี้ก็ตีแค่นี้นะครับตีแค่นี้ มันก็ได้ส่วนที่2กับส่วนที่3เรียบร้อย ส่วนที่1เห็นแล้วแต่ยังไม่ได้เจาะตรงนี้ นะไม่ได้เจาะตรงนี้เราก็มาทำการวัดอ๋อจากมุมนี้ก็คือมุมนี้ ลงมาเท่าไหร่ จากมุมนี้ก็คือมุมนี้ขึ้นไปเท่าไหร่ นะครับอันนี้ก็คือเลข7ก็คือคูณ2ก็เป็น14ครูก็วัดเป็น14นะครับ นี่นะครับและมันตีเส้นเข้าไปเราก็ตีเส้นเข้าไป ยังไม่รู้หรอกยาวเท่าไหร่ตีเข้าไปก่อนนะครับ ก็มาดูว่ามันลึกยาวเข้าไปเท่าไหร่ เราก็ไปดูอ๋อนี่อยู่นี่ครับ7 7ก็คือ14เท่ากัน เราก็เขียน14แล้วเราก็ตีนะครับตีเส้นแนวตั้ง เราก็จะได้รูปที่เป็นรูป top view นะครับที่ถูกต้องนะเป็นรูป top view ที่ถูกต้องนะครับเส้นไหนที่ใช้เราก็ตีเส้นเต็มนะครับเต็มหนาไป นะครับเส้นไหนที่ใช้เราก็ตีเส้นเต็มหนาไปนะครับเส้นไหนไม่ใช้ก็เว้นเอาไว้นะครับเป็นเส้นเต็มบางเว้นเอาไว้ นี่นะครับก็จะได้เป็น top view นะครับก็จะได้เป็น top view อยู่ตรงนี้นะครับ step ที่3ผ่านเรียบร้อย นะครับ step ที่3ผ่านเรียบร้อย step ที่4จาก top view เส้นที่เป็นแนวนอนทั้งหมด ให้ ตีมาตัดกับเส้น45องศา step ที่4นะครับเส้น top view ตีขึ้นมาตัดเอาแค่ตัดนะครับที่เป็นแนวนอนทั้งหมด นะเราจะไม่ไปยุ่งกันในรูปก็ได้นะครับอย่างเงี้ย เราไม่ไปยุ่งในรูปนะครับตีตัดมาอย่างนี้ ไม่พอ นะครับไม่พอ ตีต่อมาเจอจุดตัดจุดที่1เนี่ยมันมี1เส้น2เส้น3เส้น4เส้นและ5เส้นอยู่นี่ ก็เส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4เส้นที่5ได้จุดตัดทั้งหมด5จุด นะครับได้จุดตัดทั้งหมด5จุดก็ตีนะครับก็ตีเส้น แนวตั้งตรงจุดตัดนะครับทำมุม90องศาขึ้นไปนะครับทำมุม90องศาขึ้นไป ทุกจุดตัดที่มีนะครับทุกจุดตัดที่เกิดนะครับ ตีไปให้หมดเลยนะครับตีไปให้หมดเลย นะทุกจุดตัดที่เกิดนะครับ ตีไปให้หมดเลย อยู่นี่เส้นหนึ่งนะครับ ไม่เซตคูสั้นนะครับ ต่อมานิดหนึ่ง ก็จะได้เป็นพื้นที่ตรงนี้นะครับตรงนี้มันก็คือเป็น side view นะครับเป็น side view ตัว S นะ ทีนี้มันมีเส้นล่างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้มันมีเส้นล่างไว้เรียบร้อยแล้วเราก็กลับมาดูในรูป side view คือด้านไหน Side view คือด้านไหน Side view คือมองจากด้านนี้เข้าไป Side view คือมองจากด้านนี้เข้าไปนะครับ เราเจอเส้นไหนบ้างนะครับเราเจอส่วนไหนบ้างและจำเป็นต้องใช้เส้นไหนบ้างที่อยู่ในนี้นะครับเราก็ใช้เส้นนั้น ใช้นอกเหนือจากเส้นพวกนี้ ไม่ได้ อันนี้มันถูกบังคับแล้วว่าเส้นพวกนี้มันจะสามารถสร้างรูปที่เป็น side view ให้เราได้นะครับ side view ให้เราได้ นะครับ นั่นหมายความว่า ครูก็มาดูเลยนี่1เส้นที่เกิดนะครับก็คือด้านล่างตรงนี้นะ เกิดตรงนี้1เส้นตรงนี้1เส้นมันยาวถึงกันนะครับครูก็ใช้เส้นนี้ก่อนเลยเส้นนี้เลยนะครับ ข้างบนนะครับข้างบน ข้างบนข้างบนเส้นเดียวกันนะครับครูก็ใช้เส้นนี้เลย นะจริงๆต้องใช้ เสร็จเรียบร้อยตรงนี้มีเส้นแนวตั้ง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  เราตอนนี้มันมี1 2 3 4แต่ของเรามี1 2 3 4 5ต้องเลือกใช้ให้ถูกเนาะต้องเลือกใช้ให้ถูกครูใช้ เส้นนี้ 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 ก็ เราก็จะได้พื้นที่ส่วนนี้ พื้นที่ส่วนนี้ พื้นที่ส่วนนี้ออกมาพอได้พื้นที่ส่วนนี้ออกมา side view ครบยังครับ side view side view ยังไม่ครบนะครับก็จะเหลือส่วนนี้เนาะเหลือส่วนนี้นะครับ side view เหลือส่วนนี้
อย่าง
ส่วนนี้นะครับเหลือส่วนนี้เราก็ไปดูว่าอ๋อส่วนนี้นะครับมันต่อจากข้างล่างตรงนี้ขึ้นไปอย่างไรใช้เส้นไหนบ้างนะครับใช้เส้นไหนบ้างมันมี1เส้น2เส้น3เส้นแต่ตอนนี้มี5เราจะใช้เส้นไหนแต่ละเส้นใช้ถึงตรงไหนนะครับแน่ๆเส้นฝั่งนี้ก็เส้นฝั่งนี้ก็คือเส้นนี้ต้องใช้หมดอยู่แล้วครูต่อไปเลย เอาฝั่งนี้ก็คือเส้นฝั่งนี้ใช้หมดไหมไม่หมดใช้ครึ่งเดียวก็คืออ๋อมาถึงตรงนี้แค่นั้นเองทีนี้เส้นเนี้ย เหลือ3เส้นใช้เส้นไหนเส้นริมซ้ายเส้นกลางริมขวาเส้นตรงกลางเพราะว่าเส้นริมซ้ายคือเส้นนี้เส้นริมขวาคือเส้นนี้อันเนี้ยมันอยู่ตรงกลาง นะครับนี่ไงมันตรงกลางอยู่นี่ ใช่ป่ะ งั้นเส้นเนี้ยมันคือเส้นนี้เราก็ถ่ายมามันก็คือเส้นตรงกลางเราก็เขียนเส้นตรงกลาง แล้วก็เหลือเราก็หาเส้นแนวนอนนะครับเส้นแนวนอนก็อยู่ ตรงนี้แค่นี้เส้นแนวนอนก็อยู่ตรงนี้แค่นี้ เราก็จะได้เป็นภาพฉายนะครับมุมที่1นะครับเป็นภาพฉายมุมที่1ครบแล้ว ถามว่าเส้นพวกนี้ไม่เส้นล่างพวกนี้ไม่ต้องลบนะครับเวลาส่งงานครูไม่ต้องลบนะครับเขียนให้พอมองเห็นเวลาถ่ายรูปแล้วครู เวลาถ่ายรูปแล้วครูเห็นเนาะ นะครับเวลาถ่ายรูปแล้วครูเห็นนะครับ step ที่1ผ่าน2ผ่าน3ผ่าน4ผ่าน step ที่5คือ เขียนเส้น กำหนดขนาดนะครับ เราก็จะบอกขนาด ทั้งหมดเลย นะครับเราก็จะบอกขนาดทั้งหมดเลย ฝั่งนี้ก่อน จริงๆ ต้องใช้อุปกรณ์นะครับต้องใช้อุปกรณ์นี่เนาะ บอกทุกส่วนส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนี้นะครับเพื่อมันจะไปสื่อสารกับฝั่งนี้ได้เนาะแล้วเราก็ใช้ไม้เซตในการนะพวกหนูเวลาทำเส้น ทำอย่างนี้ไหมทำเส้นทำลูกศรนะครับทำลูกศรนี่นะครับทำลูกศร นะ หรือพวกหนูทำอย่างนี้เลย อันนี้ผิดนะครับอันนี้มันเป็นสิ่งไม่ถูกต้องนะเราต้องใช้ไม้บรรทัดทั้งหมดนะครับในการทำ นะเราต้องใช้ไม้บรรทัดในการทำนะครับ ใช้บรรทัดในการทำอย่างเงี้ยนะครับ เราก็บอกขนาดไปนะครับเราก็กลับไปดูขนาด เท่าไหร่นะครับ5รู้สึกมันจะเขียน5 5 5เนาะ แบบนี้หน่วยเป็นมิลลิเมตรไม่ต้องเขียน หน่วยมาให้นะครับเวลาเขียนเป็นมิลลิเมตรไม่ต้องเขียนหน่วยมาให้นะครับ นะ โอเคฝั่งนี้ ได้เรียบร้อยก็ไปเจอฝั่งนี้มั่ง ครูก็จะเขียนฝั่งนี้ เขียนชุดนี้ก่อน1ชุด เส้นควรจะตรงกันเนาะอันนี้ห่างมา1เซนติเมตรถูกไหมห่าง1เซนประมาณนะครับฝั่งนี้ก็ต้องข้างล่างก็ควรที่จะตรงกันนะครับข้างล่างก็ควรที่จะตรงกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็เขียนหัวลูกศรนะครับนี่สาธิตการเขียนหัวลูกศรให้ดู สวยไหม มันเป็นความปราณีตนะครับนี่นะครับหัวลูกศร นะครับหัวลูกศร แบบนี้นะครับ ก็ไปดูขนาดเนาะดูขนาดจากชิ้นงานนะครับดูขนาดจากชิ้นงาน นะครับ มองมาจากด้านบนอันนี้เป็น top view มองจากด้านบนเราก็ต้องมองจากด้านบนลงมาว่าขนาดเป็นไง7เนาะ7นะครับ ตรงนี้เราก็ต้องคำนวณนะครับเราจะใส่ก็ต้องคำนวณเพราะว่าเต็มมันคือ20 7นะครับอันนี้ก็คือ7 7 7 2 14 14เหลือเท่าไหร่ เหลือ6อย่างนี้ ครบยัง ยังไม่ครบเหลือเส้นนี้ นะเหลือเส้นนี้นะครับเส้นนี้เขียนได้2ทางนะครับคือเอาไปเขียนไว้ที่ side view ก็ได้หรือจะเขียนไว้ทางด้านนี้เลยก็ได้หรือจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ นะครับหรือจะเขียนไว้ แบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะเขียนไว้แบบนี้ก็ได้ นะครับ ห่างออกมา7นะครับห่างออกมา แบบนี้ นี่โอ้ลูกศรครูนะครับ อุ้ยอันนี้ใหญ่ไปหน่อย นี่แสงไม่พอนะครับเวลาทำแสงต้องเยอะกว่านี้นะครับเราก็ไปอ่านในแบบนะครับอ๋อ10 10เราก็เขียน10 10นะครับ เสร็จแล้ว ได้2ด้านเรียบร้อยเหลือฝั่งนี้ด้านล่างนะครับ เราก็เขียนด้านล่าง จริงๆต้องใช้เครื่องมือให้ถูกต้องนะครับอันนี้ดูสาธิตให้ดูนะครับ ใช้เครื่องมือให้ถูกต้องแบบนี้ แบบนี้นะครับใช้เครื่องมือให้ถูกต้อง เสร็จแล้วก็ทำ ลูกศร นะครับทำลูกศรลูกศรนี้ไม่ถูกต้องนะไม่เท่ากันนะครับ นะ จริงๆต้องลบทำใหม่เลยแหละนะครับแล้วคร่าวๆนะครับคุณดินสอคุณเริ่มทู่แล้ว จริงๆดินสอจะต้องแหลมกว่านี้นะครับ ดินสอจะต้องแหลมกว่านี้ นะครับ เราก็ไปดูนะครับในแบบ เท่าไหร่นะครับไล่ จากขวามือไปซ้ายมืออันนี้ก็จากขวามือไปซ้ายมือก็ได้นะครับก็คือได้5นะครับเขาเขียนอยู่นี่5เสร็จแล้วก็เป็น8เสร็จแล้วก็เป็น7นะครับ พอเราได้แค่นี้เราก็จะบอกขนาดได้ ครบทุกส่วนของรูปภาพฉายนะครับนี่คือการเขียนภาพฉายมุมที่1